โอ้โห ทุกคนเคยเป็นไหม ฟิวส์ขาดสติแตก เหมือนระเบิดเวลาใกล้หมด เมื่อกี้ผมเกือบทำโทรศัพท์พัง เพราะเกมมันยากเกินไป แต่เดี๋ยวก่อน อย่าปล่อยให้ความโกรธมันควบคุมเรา ผมมีเทคนิคเด็ด ๆ มาแชร์ เมื่อความโกรธเริ่มก่อตัว รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างพุ่งพล่านใช่ไหม นั่นแหละ สัญญาณเตือน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ หยุด หยุดทุกอย่างที่ทำ ถอยออกมาหนึ่งก้าว จากนั้นหายใจ หายใจลึกๆ ช้าๆ นับหนึ่งถึงห้าหายใจเข้า แล้วค่อยๆ ผ่อนออก นับหนึ่งถึงห้าอีกครั้ง ทำซ้ำสามรอบ เชื่อผมมันช่วยได้จริงๆ เมื่อกี้ผมลองแล้ว เพื่อนเคยบอกผมว่า เฮ้ย ถ้าโกรธมากๆ ลองไปวิ่ง หรือชกกระสอบทราย ใช่ การออกกำลังกายช่วยเบี่ยงเบนความสนใจได้ แต่ถ้าไม่มีเวลากำมือให้แน่น แล้วค่อยๆ คลายออก ทำซ้ำ มันช่วยลดความตึงเครียดได้ สุดท้าย ลองคิดถึงเรื่องตลกตลกๆหรือเรื่องดีๆ ที่เคยเจอ เปลี่ยนโฟกัส อย่าจมอยู่กับความโกรธ จำไว้ว่าทุกคนควบคุมตัวเองได้ ฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้ แล้วคุณจะกลายเป็นสุดยอดนักควบคุมอารมณ์ สติมา ปัญญาเกิด อย่าให้ความโกรธมาทำลายวันดีๆ ของเรา ลุย